BLACKPINK เผยความในใจสุดซึ้ง หลังขึ้นโชว์เฮดไลเนอร์งาน Coachella ปี สองพันยี่สิบสาม เรียกว่าปิดฉากลงอย่างสวยงามและสุดประทับใจค่ะสำหรับสี่สาว BLACKPINK อย่าง jennie jisoo rose และน้องlisa ที่ได้ขึ้นโชว์ในฐานะเฮดไลเนอร์เทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกอย่าง Coachella ปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งการปรากฏตัวของสี่สาว BLACKPINK ในครั้งนี้ ถือเป็นครั้งแรกของเกิร์ลกรุ๊ป K-POP ที่ได้ขึ้นเป็นเฮดไลน์หลักของงาน โดยทั้งสี่สาวได้ขึ้นโชว์ทั้งหมด สอง รอบด้วยกัน เมื่อวันที่ สิบหก และวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาตามเวลาในประเทศไทยค่ะ ซึ่งทั้งสองรอบการแสดงสี่สาว BLACKPINK ก็สาดความสนุกแบบจัดเต็ม ในแบบฉบับ Pinkchella in Your Area ทั้งร้องทั้งเต้นแบบไม่มีเหนื่อย ทำเอาแฟนเพลงที่รับชมอยู่ภายในงาน และแฟนๆทั่วโลกต่างประทับใจ และเต็มอิ่มไปตามๆกัน ส่งผลให้ แฮชแท็ก BLACKPINK x Coachella ติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งทั้งสองรอบการแสดง โดยล่าสุด Instagram ของสาว rose และ jisoo BLACKPINK ได้มีการเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความเผยความในใจ ถึงการขึ้นโชว์บนเทศกาลดนตรีระดับโลก Coachella ปี สองพันยี่สิบสาม ในฐานะเฮดไลเนอร์หลักประจำงาน โดยสาว rose ได้บอกว่านี่คือการเดินทางของพวกเรา ฉันคิดอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืน พวกเราทำงานอย่างหนัก จนมาถึงทุกวันนี้ สิ่งเดียวที่พวกเราอยากจะพูดกับทุกคน คือ Pinkchella in your area เรารู้สึกขอบคุณอย่างท่วมท้นสำหรับทีมงาน วงดนตรี นักเต้น และแน่นอนคือ Blink เรารักพวกคุณมากๆค่ะ ขณะทางด้าน jisoo พี่ใหญ่ของวง BLACKPINK ก็ได้บอกว่า เทศกาลดนตรี Coachella อีกฉากหนึ่งในชีวิตที่ไม่มีทางลืม และฉันไม่มีทางลืมโมเมนต์เหล่านี้เป็นอันขาด ฉันอยากจะขอบคุณสำหรับทุกคนที่คอยช่วยเหลือตลอด สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา ขอบคุณทีมงานทุกคนที่คอยให้กำลังใจกันและกัน ที่สำคัญคือขอบคุณ Blink ทุกคน ฉันรักคุณ และคนที่ฉันรักมากที่สุดสมาชิกทุกคนใน BLACKPINK ขอปรบมือดังๆเลย พวกเราทำมันได้แล้ว ซึ่งงานนี้เมื่อเหล่า Blink ได้เห็นข้อความของทั้งสองสาว ก็รู้สึกซาบซึ้งใจ และก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของ BLACKPINK ที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ